มาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆ ถ้าเมื่อนำนะคะซินนามาดีไฮด์นะคะซินนามาดีไฮด์ซึ่งพบมากในอบเชยค่ะ อบเชย อบเชยนี่ก็ใช้การสกัดด้วยเหมือนกันนะ steaming distillation นะ steam distillation นะ การสกัดด้วยไอน้ำ การกลั่นด้วยไอน้ำนั่นเองเนาะซินนามาดีไฮด์ทำปฏิกิริยากับแก๊ส โอ้โห ซินนามาดีไฮด์นะคะทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจนโดยมีตัวเร่งปฏิกิริยาพบว่าได้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียม โอ้ตรงนี้แหละ keyword คำถามคือถามผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช่ไหมโอเคค่ะ ถามหาผลิตภัณฑ์เนาะ เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำปฏิกิริยากับโซเดียม และไม่ฟอกสีโบรมีน ที่รักทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียม แสดงว่าต้องมี โอ เอช ถูกไหมหรือไม่ก็ ซี โอ โอ เอช เท่านั้น ถูกปะคะหนึ่งในสองตัวนี้เนาะแล้วไม่ฟอกสีโบรมีนแสดงว่าเป็นพันธะพันธะเดียว ถูกไหมมันไม่ฟอกสีไง พันธะเดียว พันธะเดี่ยวหรืออะโรมาติกค่ะ นะคะหรืออะโร มาติก อืม ได้ keyword สองนี้ก็น่าจะตอบได้แล้วเนาะ เป็น โอ เอช ต้องผลิตภัณฑ์นี้ต้องมีหมู่ฟังก์ชันแอลกอฮอล์หรือไม่ก็คาร์บอกนะคะ ตัดไปเลย นี่มันแอซิโตน ถูกไหมเออไม่ใช่แอซิโตน คีโตน ถูกปะ C double bond O ไม่ใช่ H นะลูกตรงนี้นะคะ เป็น ซี เอช สาม เนาะ คีโตน อันเนี้ย อ้าว นี่ก็เกิดได้ค่ะ แต่ ไม่ฟอกสีโบรมีนมีพันธะคู่ผมอะไม่เกิดค่ะ เพราะถ้ามีพันธะคู่ จะฟอกสีทันที แต่โจทย์บอกว่าไม่ฟอก ถูกไหมไม่ฟอกก็ต้องไม่มีพันธะคู่ดิ แต่มี โอ เอช ถูกค่ะ โอ เอช ทำปฏิกิริยากับโซเดียม แต่พอมีพันธะคู่ปุ๊บฟอกสีทันที แต่โจทย์ไม่ต้องการฟอกสีเนาะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งก็ผิด เพราะอะไร อันนี้ ไม่เกิดค่ะ ไม่เกิดกับ โอ เอช แล้วก็มีพันธะคู่ด้วย ตายทั้งสองอันเลย ก็คือไม่ทำปฏิกิริยากับโซเดียม แล้วก็มาอันนี้ฟอกสี ถูกไหม อันเนี้ยไม่ทำปฏิกิริยากับโซเดียม ซึ่งก็ตายตั้งแต่แรกแล้ว แล้วแถมยังไม่ฟอกสีโบรมีนอีก อันนี้ฟอกเต็มๆค่ะพันธะคู่นะคะนั้นตอบข้อไหนคะลูก ข้อสองค่ะ อุ้ยข้อนี้ ในบรรดาข้อที่ทำมาข้อแปดเช็คง่ายสุดเลยนะพี่สโน เออไวค่ะนะปีห้าเจ็ดนะคะลูกมีนาคมปีห้าเจ็ดนะ ข้อสิบหกบอกว่าหนึ่งเฮกซีนหนึ่งเฮกซีนคืออะไร คือพันธะคู่อยู่ปลายสุดถูกไหมลูก โอเคหนึ่งเฮกซีนทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะมาแล้วค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ K เอ็ม เอ็น โอ สี่ คุ้นคุ้นไหม ได้อะไรคะ โอ เอช แน่นอนนะ โอ เอช สองที่นะคะ ปึ๊บ และโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ก็ครบองค์อะค่ะตามปริยาเนาะ เค โอ เอช นะคะ ถ้านำมาทำการทดลองใน ดี ทู โอ อีกแล้ว สารใดพบน้อยสุด ดี ทู โอ เวลาเจอ ดี ทู โอ พี่สโนบอกว่า ให้หนูมองมันเป็นเหมือน เหมือนน้ำนะคะ ใช้น้ำทำปฏิกิริยาเลย แล้วก็ล้อเลียนเอาว่าถ้ามันเป็นน้ำมันจะอยู่ในรูปแบบไหน เพราะฉะนั้นพอมันอยู่ในรูปแบบนี้หนูก็แค่มาสลับกันว่า H เป็น D แทนนะคะ อ่า ฉะนั้นจะเห็นว่าจากปฏิกิริยาของอัลคีนเนาะ ลบตรงนี้นะ โอเค ฉะนั้นจะเห็นว่าจากปฏิกิริยาของแอลคีนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นแอลคีน C double bond เนี่ยนะ เป็นปฏิกิริยาของแอลคีนทำปฏิกิริยากับ โพแทสเซียม เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ เนาะ ก็จะได้เป็นอะไรคะ อ่ะ ก็จะได้พันธะคู่จะเปิดออก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอะไรลูก เสียบเข้าไป โอ เอช กับ โอ เอช จะเข้าที่พันธะคู่แน่นอนนะ นี่คือปฏิกิริยาที่เราควรจะรู้ต้องรู้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า โอ เอช เนี่ย มันจะเข้าไปเกาะตรงไหนคะลูก มันจะเข้าไปเกาะที่ ที่ด้านนอก ถูกไหมโครงสร้างด้านนอก โอ เอช ไปเกาะด้านนอก จะไม่มายุ่งกับด้านในนะคะ จะไปเกาะที่โครงสร้างด้านนอกเนาะ ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนจาก เอช ทู โอ เป็น ดี ทู โอ แน่นอนว่า H ตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นอะไรคะลูก เป็น D แค่นั้นเองเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น D เป็น D แทน นะคะ เพราะมันเป็นไอโซไอโซโทปกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถามว่า ดังนั้นถ้าตามปกติที่เราจะพบมากที่สุดเราก็จะเห็น D น่ะเกาะที่ด้านนอกมากที่สุดนะคะ มันจะไม่ยุ่งข้างในโครงสร้าง คือถ้ามันเป็นน้ำใช่ไหมถ้าเรามันไปเกาะในโครงสร้าง มันจะไม่ยุ่งกับโซ่ที่เป็นโซ่หลักตรงเนี้ย แต่มันจะยุ่งกับอันนี้คือด้านนอก ด้านบน มันจะไปยุ่งกับไปเกาะทางด้านนอก มันจะไม่เข้ามายุ่งกับพันธะระหว่าง C กับ C ด้านในนึกออกไหมลูก มันจะไม่ยุ่ง มันจะไปยุ่งกับด้านนอกนะคะ ไปต่อด้านนอกไปเลย จะไม่มายุ่งกับโซ่หลักด้านในนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่า D มันก็จะต้องเข้าด้านนอก เกาะด้านนอกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกาะด้านนอก ก็หาดูว่าเขาเขาถามว่ามากที่สุดหรือน้อยที่สุด เขาถามว่าโครงสร้างที่พบน้อยที่สุดนะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างที่พบมากที่สุด อันนี้คือมากที่สุด เนาะ มากที่สุดคือ D มากที่สุดคือ D ต้องเกาะด้านนอก ถูกไหมลูก ไม่ยุ่งกับโซ่หลักถูกไหม ไม่ยุ่งด้านใน ด้านในคือโซ่หลักโอเคปะ เออ ถ้ามันเกาะมันก็เกาะด้านนอกเลยเราจะไม่เขาจะไม่ยุ่งกับด้านในซึ่งเป็นโซ่หลักเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามว่าพบน้อยที่สุดน้อยที่สุดแสดงว่าต้องเป็น D ที่เข้าไปยุ่งกับด้านในถูกไหมต้องเป็น D ที่เข้าไปยุ่งกับโครงสร้างหลักข้างในเพราะฉะนั้นข้อไหนบ้างคะ ข้อสี่ไม่มีเลยเนาะ D ด้านนอก ข้อสองก็ไม่มี ข้อหนึ่งก็ไม่มี มีข้อเดียวค่ะข้อห้าเห็นไหม D เข้าไปยุ่งด้านในเห็นปะ D เข้าไปป้วนเปี้ยนด้านในโครงสร้างมีอยู่ข้อเดียวค่ะตอบข้อที่ห้าเพราะฉะนั้นข้อที่ห้า โครงสร้างประหลาดอยู่อันเดียวนะคะแทบจะไม่เจอเนาะไอ้ประเภทที่ว่า D เข้าไปยุ่งกับโซ่หลักด้านในแทบจะไม่เจอ ค่ะอ่ะ มาดูกันต่อข้อสิบห้านะคะ ถ้าผสมสารประกอบต่อไปนี้เนาะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีสารประกอบทั้งหมดห้าตัวนะคะแล้วก็ โจทย์บอกว่าหลังจากที่ผสมทั้งห้าสารนี้แล้วนะ ซึ่งเป็นสารอะไรก็ไม่รู้ด้วยเพราะว่าให้เป็นธาตุสมมุติมาเนาะ เขาบอกว่าหลังจากผสมแล้วเนี่ยก็เอาของผสมที่ได้ไปเผานะคะไปเผาจนหลอมเหลวเป็นเนื้อเดียวกันนะ จากนั้นก็ทิ้งให้เย็นลงนะคะเผาให้หลอมเหลวเป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นก็ทิ้งให้เย็นลงจากนั้นก็จะได้ของแข็งที่มีลักษณะคล้ายแก้วคือมันคือหลักการทำแก้วอะค่ะคล้ายๆแบบนั้นนะเนาะว่า เวลาที่เราให้ความร้อนกับอะไรมากๆนะคะร้อนแบบอุณหภูมิเป็นหลายร้อยองศาเป็นพันองศาแล้วทำให้เย็นลงฟึบอย่างรวดเร็ว สารสิ่งนั้นอ่ะมันจะแข็งตัวนะคะแล้วก็แข็งมากนะคะแข็งแรงมากนี่คือกระบวนการทำแก้วนั่นเองนะคะลูกแล้วก็เขาบอกว่าพอมันแข็งแล้วเขาก็นำของแข็งที่ได้ไปวิเคราะห์วิเคราะห์หาปริมาณของธาตุนะคะ โจทย์ถามว่าอ่ะโจทย์ถามว่า ธาตุใดมีปริมาณมากที่สุด ธาตุใดมีปริมาณมากที่สุดก็คือ A D E G ธาตุตัวไหนที่มีอยู่เยอะที่สุดในในสารที่ผสมเนี้ยและมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักนะคะ ตอนที่พี่สโน ทำข้อนี้เนาะนะคะทำข้อนี้อันนี้เป็น ปีห้าเจ็ดนะคะพฤศจิกายนปีห้าเจ็ดตอนที่พี่สโนทำข้อนี้ พี่สโน ไม่คิดเลย <laughs> ไม่ไม่คำนวณตัวเลขเลยพี่สโนบอกว่าพี่สโนดูโจทย์ละแล้วพี่พี่สโนก็ดู choice นะคะ เขาต้องการธาตุที่มากที่สุด แล้วก็กี่เปอร์เซ็นต์แล้วดูจาก choice เนี่ยมันก็มี A D E G นึกออกปะมีแค่ A D E G อ่ะซึ่งมันก็ตรงกับธาตุทั้งสี่ตัวพอดีเพราะว่าในโจทย์ก็มีแค่สี่ตัวนี้ A D E G choice ก็มีสี่ตัวนี้ A D E G แล้วโจทย์ถามว่า มีอยู่มากที่สุด พี่โซตอบเลยค่ะ เป็นหนูหนูจะตอบข้อไหน เออ พี่โซบอกว่าพี่โซตอบแรกพี่โซตอบเลยว่าตอบ D พี่โซไม่คิดด้วย นะคะไม่คิดด้วยตอบเลย D ทำไมคะ เออพี่สโนใช้ sense ตรงไหนในการตอบ D โดยที่ไม่คิดเลยนะคะเป็นไปได้หรอนะคะเป็นไปได้ น้องๆลองคิดดูสิคะว่าทำไมพี่สโนถึงตอบ D และถ้าหนูได้คำตอบแล้วว่าเฮ้ย หรือพี่สโนคิดอย่างนี้หรือเปล่าเหมือนหนูหรือเปล่านะคะบางคนอาจจะคิดได้แบบพี่สโนนี่แหละแบบไม่ทำอะตอบเลยนะคะว่ามันจะเป็นอันนี้นะทำไมพี่สโนถึงตอบ D รู้ปะ สารที่เอาไปผสมเนี่ยมีห้าตัวถูกไหมลูกสารตัวที่หนึ่ง มี D เป็นองค์ประกอบ สารตัวที่สองก็มี D เป็นองค์ประกอบ ตัวที่สามก็มี D ตัวที่สี่ก็มี D ตัวที่ห้าก็มี D ทุกตัวที่เอาไปผสมมี D หมดเลยนะคะ มันก็ไม่ต้องสงสัยแล้วอะว่าอันไหนจะเยอะที่สุดถูกไหมเพราะ D มันอยู่กับทุกทุกสารเลยอะนะคะโอเคไหม แล้วถ้าหนูไปดู A A ดูสิ A อยู่แค่หนึ่ง สี่ ห้ามีแค่สามตัว E E นี่มีสองตัวเองมีแค่ตัวที่สองกับตัวที่ห้า ส่วน G โอ้โห G นี่ก็มีสองตัวเหมือนกันที่เหลือ D อยู่กับทุกตัวเป็นองค์ประกอบทุกสารประกอบเลยตอบเลยค่ะ D ค่ะจะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่ D มากสุดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะไม่ต้องคิดเลย สี่สิบหกนะสี่สิบหกจับคู่ระหว่างโพลิเมอร์นะโพลิเมอร์มาแล้วนะจ๊ะสี่สิบหก โอ้ my god นะคะ โพลิเมอร์ค่ะอันนี้ต้องเขียนนิดนึงแต่ว่าแต่ว่ามันจะไม่เสียเวลามากนะนะคะเราจะสรุปยังไงเขาถามว่าอะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อเขาถามอันนี้เขาถามว่าข้อใดผิดเนาะห้า choice อ่ะโอเค อันนี้มันต้องผ่านประสบการณ์การฝึกเขียนโพลิเมอร์มาหน่อยเนาะนะแต่คิดว่าทุกคนน่าจะเขียนได้อย่างรวดเร็วเป็นแล้วแหละนะคะเขาให้เช็คว่าอันไหนที่มันไม่ไม่เข้ากันอะนะคะมันเป็นไปไม่ได้ว่างั้นเถอะเนาะ อ่ะเวลาเขียนเขียนไงคะอันดับแรกเลยนะเราลองไล่ก็ได้เวลาเอาออกคือเวลามันเป็นโมโนเมอร์เนาะหนูก็ต้องเอาตรงนี้ออกตรงนี้ออกนะคะเพราะฉะนั้นเวลามันต่อกันเนี่ยนะไอ้ตรงที่ออกทางด้านปลายหนูก็แดดแดดไว้อันนี้ก็เอาออกนะคะเวลาเป็นโมโนเมอร์ไงเราจะเชื่อมโพลิเมอร์เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอันนี้ ซี แอล ใช่ปะ ไอ้ตรงนี้ที่เป็นพันธะออกมันก็จะตึ๊ดๆต่อตัวถัดไปเนาะแล้วก็อันนี้จากเดิมเป็นพันธะคู่มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะโอเคแล้วตรงนี้ก็จะแดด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 ตัวต่อไปอันนี้ก็จะเป็นอะไร ซี แอล ถูกปะนะคะเพราะว่าตรงนี้เห็นปะมันต้องให้พันธะตัวต่อไปเขาก็จะแดดแดดไว้ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น ซี แอล อะถ้าพี่เริ่มดูนะถ้าพี่เริ่มจากพี่จะอันนี้พี่เฉลยถึงแค่ เดี๋ยวอาจจะเฉลยถึงแค่ตรงนั้นนะแล้วหนูลองไปเขียนเองที่เหลือนะคะ ตัวนี้ ถ้าพี่มี ซี แอล ดูนะสองตัวนี้นะ อ่ะแล้วพี่จะมาต่อกันนะคะ ไอ้นี้ก็จะปึ๊บนี่ปึ๊บนี่ไอ้นี่ก็หลุดออกไอ้นี่ก็หลุดออกไอ้นี่ก็มานี่ไอ้นี่ก็หลุดออกโอเคป่ะนะคะ ก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้เป็นยังไงคะไอ้เจ้าตรงเนี้ยที่มันให้พันธะไปมันก็จะเป็นไงแดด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 ถูกไหม ตึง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 แล้วก็พันธะนี้จะเหลือพันธะเดี่ยวแล้วตรงนี้จะเป็นพันธะคู่ถูกไหม ใช่ปะ เออถูกละตรงนี้จะเป็นพันธะคู่แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นพันธะเดี่ยวถูกปะคะเพราะว่ามันเชื่อมกันนี่ไงปึ้งตรงนี้กับตรงนี้ให้พันธะด้วยกันนี้ก็เป็นพันธะเดี่ยวเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นพันธะเดี่ยวอันนี้ต้องเป็น ซี แอล นะคะเป็นพันธะคู่ตรงนี้ โอเคปะนะ เอ่อพันธะคู่ อ๋อโอเคตรงนี้ต้องเหลือเดี่ยวเพราะว่าตรงนี้ให้พันธะมานะพันธะมาตรงนี้แล้วตรงนี้พันธะขาดออกไปโอเคก็เป็น ซี แอล ถูกละ จะเป็นอย่างนี้ โอเคนะ ตบไปอันนี้เป็นเส้นประตรงนี้จากพันธะคู่พันธะคู่ตรงนี้หายไปมาตกเป็นพันธะตรงนี้แล้วพันธะนี้ก็ให้พันธะนี้อีกพันธะตรงนี้กับตรงนี้มันจะมาเชื่อมกันนี่นะจุดตรงนี้นะ เนี่ยตรงที่มันมาให้ด้วยกันคือจุดนี้พันธะนี้โอเคปะเนาะอ่ะ แล้วก็ ต่อด้วยอะไรคะ ตรงนี้ ตรงนี้ให้มาละแขนนี้ก็เหลือแขนเดียวเนาะอันนี้ก็จะเป็นอะไร ตึ๊บต่อตรงนี้ไปนี่ก็จะเป็น ซี แอล แล้วนี่ก็จะตึ๊ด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 เป็นพันธะเดี่ยวไอ้เป็นพันธะที่เชื่อมต่ออันต่อไป นะคะอ่ะเราลองดูก็ได้ว่าเรานับดูว่าตรงไหมนะคะ หนึ่ง สอง สามต้องเจอ ซี แอล เนาะ เจอปะหนึ่ง สอง สามนี่ไงเจอ ซี แอล ละนะคะก็ถูกต้องข้อหนึ่งถูก เขาถามข้อใดผิดนะจ๊ะอ่ะ ต่อมาข้อที่สอง ถูกปะอ่ะลองดูนะ เอาสองตัวมาเชื่อมกันนะคะ พี่ว่าตามนี้เลยเนาะป้าบ ป้าบป้าบตรงนี้ นี่นะชึบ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  ชึบชึบแล้วก็ รวมกับอันนี้นะเหมือนกัน ปังปังปังอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเลื่อนก็อันนี้ก็หลุดไปอันนี้ก็ตบเข้ามา เอาต้องมาตรงนี้ปึ้งอันนี้ก็ลงนี้อันนี้ก็ลงนี้อันนี้ก็ลงนี้ ถูกปะอันนี้ก็ลงนี้ นี่ก็ลงนี้อันนี้ก็ลงนี้ ลองเขียนดูนะนะคะอันนี้ก็จะเป็นปึ๊บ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 เส้นประเนาะแล้วก็พันธะเดี่ยวกิ่งอันนี้ก็เป็นพันธะคู่ถูกไหมเพราะว่ามันมาจบกันสองตัวพอจบกันสองตัวอันนี้ก็เป็นพันธะเดี่ยวแล้วก็พันธะเดี่ยวนี้ก็จะเชื่อมกัน ถูกปะนี่ตรงนี้นะนะตำแหน่งสีแดงตรงนี้เชื่อมกันแล้วก็นี่ก็เป็นพันธะเดี่ยวปึ้งแล้วก็พันธะคู่แล้วก็พันธะเดี่ยวแล้วก็ตึ๊ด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 นะเส้นป่าโอเค เพราะฉะนั้นตรงไหมเป๊ะไหมลองดูซิ อ่านข้อสองนะก็จะเป็นอะไรลูก หนึ่งจากตรงแดดแดดเนาะหนึ่งสองนะคะ หนึ่งสองเจอกิ่งแล้วพันธะคู่อ่ะเราก็นับจากตรงแดดเนาะหนึ่งสองเจอพันธะคู่แต่กิ่งหายเห็นปะ นะคะเพราะว่าหนึ่ง สองเราต้องเจอกิ่งไง แล้วค่อยพันธะคู่ถูกปะเจอกิ่งกับพันธะคู่ด้วยกันตำแหน่งที่สองแต่พอเรานับหนึ่ง สองเราเจอพันธะคู่แต่ไม่มีกิ่ง ใช่ปะไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อไหนผิด ข้อสองผิดค่ะชัดเจนนะที่เหลือเขียนเองนะลองเขียนเองได้นะคะลูกนะที่เหลือก็จะถูกหมดละเนาะฉันตอบข้อที่สองผิดนะคะชัดเจนมาก นะคะ ข้อความใด ถูกต้องนะคะข้อความใดถูกต้อง โอ้อันนี้ บี โอ ดี นะพูดถึง บี โอ ดี บี โอ ดี คืออะไรคะ บี โอ ดี เออคือค่าที่พบในน้ำมาถูกแล้วแต่เป็นค่า ทางไบโอถูกไหมของจุลินทรีย์นั่นเองนะคะ บี โอ ดี เขียนไว้นิดนึงค่ะลูกคือปริมาณ ออกซิเจนที่ จุลินทรีย์ ใช้ย่อยสลาย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้า บี โอ ดี เยอะๆดีไหมดีนะเพราะว่าถ้า บี โอ ดี เยอะ ออกซิเจนก็เยอะทำให้ปริมาณจุลินทรีย์ย่อยสลายได้ดีขึ้นนะคะเขาบอกว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตในน้ำตายจะทำให้ค่า บี โอ ดี ลดลงจริงไหมอ่ะไม่จริงดิถูกไหมสิ่งมีชีวิตในน้ำตาย บี โอ ดี สูงขึ้นแน่นอนค่ะนะคะเพราะว่าอะไรคะลูกอ่า เจ้าจุลินทรีย์ถูกไหมจุลินทรีย์ก็จะเริ่มย่อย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 สลายเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณที่ ออกซิเจนที่พอจุลินทรีย์ทำหน้าที่อ่ะมันเริ่มย่อยแล้วมันก็จะใช้ปริมาณออกซิเจนเยอะนะคะก็มันจริงๆเราต้องเพิ่มขึ้นเนาะมันจะต้องไม่ลดลงนะพอตายปุ๊บจุลินทรีย์ทำหน้าที่เลยก็จะใช้ปริมาณออกซิเจนเยอะนั่นเองนะคะ ข้อสองบอกว่า น้ำจากโรงงานชุบโลหะทำให้ บี โอ ดี ของแหล่งน้ำมีค่าสูงขึ้น มีค่าสูงขึ้นผิดดิถูกไหม น้ำจากโรงงานชุบโลหะเด็กๆค่ะชุบโลหะ ทิ้งลงแหล่งน้ำมันจะสูงขึ้นได้ไงอ่ะต้องลดลงดิถูกปะ เออมันต้องมีลดลงหรืออาจจะเท่าเดิมก็แล้วแต่ แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่ค่า บี โอ มันไม่ได้ทำให้ค่า บี โอ ดี สูงขึ้นนะคะมันทำไมลูกต้องบอกว่าอะไรถึงจะถูกต้องคะปริมาณจุลินทรีย์ต้องเพิ่มขึ้น นะคะจุลินทรีย์ลองไปดูความหมายเนาะนะคะมีอยู่ นะคะปริมาณจุลินทรีย์ต้องเพิ่มขึ้นนะคะอืม อ่ะต่อมา การเติมออกซิเจนลงไปในแหล่งน้ำที่มีเกลือของปรอทอยู่ทำให้สภาพน้ำดีขึ้นเออไม่ได้มีผลอะไรเลย <laughs> ถูกไหม เติมออกซิเจนลงไป แต่มีปรอทปรอทเป็นโลหะอยู่ในแหล่งน้ำถามว่าเติมออกซิเจนแล้วปรอทมันช่วยอะไรกับออกซิเจนหรอไม่ถูกไหมปรอทมันก็เป็นปรอทอยู่ในแหล่งน้ำอ่ะมันก็อยู่ในรูปของเกลือถูกไหมแหล่งน้ำที่มีเกลือของปรอทมันก็จะอยู่ในรูปของสารประกอบนั้นมันไม่ได้ช่วยทำให้อะไรลูกเออการเติมออกซิเจนไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะไม่ช่วยทำให้สภาพน้ำดีขึ้นนะปรอทยังเท่าเดิมนะคะ ปรอทเท่าเดิม เออ แหล่งน้ำที่มีสารฟอสเฟตอยู่มากค่า บี โอ ดี จะสูงกว่าแหล่งน้ำที่มีสารฟอสเฟตถูกต้องเลยค่ะนะคะถูกต้องเลย ข้อนี้สารฟอสเฟตทำไมถึงเยอะ อ่ะเด็กๆค่ะรู้ไว้เลยลูกสารฟอสเฟตถ้าฟอสเฟตมาก จุลินทรีย์จะมากด้วยนะคะอืม นะคะปริมาณฟอสเฟตก็จะเจอเยอะในพวกแบบสมัยก่อนนะผงซักฟอกถูกไหมมีฟอสเฟตเทลงแหล่งน้ำอย่างเงี้ยนะคะพืชผักนะมันก็ใช้กินถูกไหมคะเป็นอาหารของมันนะทอดอาหารหลัก การกำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะจากการเผาไหม้ถ่านหินนะอุ้ยไอตัวนี้เป็นแก๊สพิษเลยนะลูกเพราะฉะนั้นโรงงานอะไรก็ตามอ่ะที่อุตสาหกรรมใดก็ตามที่มันได้ เอส โอ สอง ออกมาเนี่ยคุณต้องกำจัดนะถ้าคุณไม่กำจัดเนี่ยไม่ได้นะนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องกำจัดมันออกไปเนาะ จากการเผาไหม้เขาบอกว่าทำการทำได้โดยการฉีดพ่นผงหินปูนนะฉีดฟุ้งเข้าไปมันอาจจะทำไปยากันเนาะทำแน่ๆค่ะและเอาแก๊สออกซิเจน ใส่เข้าไปด้วยนะคะ เข้าไปในเตาเผาถ่านหินซึ่งมีอุณหภูมิสูงแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์จะเกิดปฏิกิริยาดังสมการเห็นไหมซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นฉีดหินปูนเข้าไปแล้วก็พ่นออกซิเจนเข้าไปด้วยเห็นไหมก็ทำปฏิกิริยากันได้ออกมาเป็นยิปซัม นะยิปซัมก็ส่งขายต่อที่อุตสาหกรรมก่อสร้างต่อไปนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วยิปซัมก็ไม่ได้ใช้เยอะนะเพราะมันเป็นผลพลอยได้ที่ได้เกือบทุกโรงงานอะ่ะมันก็ คือสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ขายได้เยอะขนาดนั้นอะยิปซัมแต่แต่ก็ส่งขายได้อะว่างั้นเถอะเนาะแล้วก็ได้คาร์บอนไดออกไซด์เอาได้คาร์บอนไดออกไซด์มาอีกนะแต่ก็ยังดีกว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์อะนะถ้า เอส โอ สอง อันอันตรายหน่อยนะคะ อ่าเขาบอกว่าอะไรเนี่ย ถ้าใช้หินปูนเท่านี้กรัม และแก๊สออกซิเจนเท่านี้ลิตรที่ เอส ที พี จะกำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์ออกไปได้กี่กรัมอ่ะดูนะ ถ้าใช้หินปูนให้ข้อมูลหินปูนมา ให้ข้อมูลออกซิเจนมาแล้วถามว่าจะเอาอีเนี้ยออกจากระบบ จะต้อง จะเอาออกไปได้เท่าไหร่คือฉันอุตส่าห์พ่นหินปูนเข้าไป อัดออกซิเจนเข้าไปฉันจะเอาอีเนี่ยออกไปได้เท่าไหร่เนาะจริงๆถ้าโจทย์ข้อนี้มันมันยากขึ้นมา step หนึ่งคือคิดเยอะ step หนึ่งเขาจะบอกมาว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ผลิตออกมาได้ทั้งหมดอะเท่านี้ลิตรนะหรือเท่านี้กิโลอะไรก็ว่าไปเท่านี้ตันนะคุณก็ต้องไปหาอีกว่าไอ้ที่สมมุติว่าได้แล้วสมมุติกำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์ออกไปได้ ห้าหมื่น กรัมแล้วในการผลิตครั้งหนึ่งมันปล่อยซัลเฟอร์ไดออกไซด์สมมุตินะ หนึ่งแสน กรัมแสดงว่ามันยังเหลือตกค้างอยู่อีก ห้าหมื่น อย่างเงี้ยเป็นต้นนะแต่อันนี้เขาไม่ได้ให้เราคิดซับซ้อนเนาะอันนี้คิดต่อยอดให้นะคะเออเราจะได้มีไอเดียที่กว้างขวางว่าเฮ้ยถ้าโจทย์มันซับซ้อนขึ้นเขาก็จะให้หนูไปหาต่อว่าเขาก็จะบอกมาว่า เอส โอ สอง เนี่ยมันปล่อยออกมาจริงๆเท่าไหร่ แล้วมันจะกำจัดไปได้เท่านี้หนูหามาได้แล้วแหละว่าจะกำจัดได้เท่านี้กรัมก็ไปดูว่าจากที่มันปล่อยมาทั้งหมด กำจัดได้เท่านี้แสดงว่ามันยังเหลือที่ยังกำจัดไม่ได้อีกเท่าไหร่มันก็ถามต่อได้แต่มันไม่ถามก็เออช่างมันเถอะดีละนะ <coughs> อ่ะโอเค ดูจาก ที่เขียนเขียนแล้วพอจะรู้ยังหาไง เออหาลิมิตอีกแล้วอ่ะเห็นปะเนี่ยมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเราก็หาลิมิตว่าระหว่างหินปูนกับออกซิเจนอันไหนหมดไอตัวหมดก็เทียบซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็จบโอเคปะเออหาลิมิตเนาะอ่ะแต่แต่แต่สมการยังไม่ดุลนะจ๊ะดุลก่อนแหมบางคนก็คึกครื้นเหลือเกินนะรู้ว่าต้องหาลิมิตก็รีบลงมือเลยนะยังไม่ได้ดุลสมการดุลด้วยนะจ๊ะดุลอันไหนยังไงดี แคลเซียมคาร์บอเนต ซี โอ เอส โอ สอง <laughs> พี่ก็แบบว่าเออออกซิเจนอืมแคลเซียมเท่า S เท่า O ไม่เท่าเนี่ย O มีปัญหาละสาม สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้เท่าไหร่หก อ่ะเพราะฉะนั้นต้องดุลเลขสองสักตัวหนึ่งนะอันนี้ก็ใส่สองแล้วกันนะสอง O เป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอันนี้ก็ใส่สองที่ ครับแคลเซียมซัลเฟตถ้าตรงนี้เป็นแปด เก้า สิบ O เป็นสิบ O เป็นสี่ สี่ ห้า หก สอง สองอันนี้สิบเนาะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่ได้อ่ะตรงนี้ต้องใส่สอง สาม หก สิบ สิบสอง O เป็นสอง สิบสองนี่ใส่สองนี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองเนี่ยเวลาที่เราเจอ อี โอ เนี่ยที่เป็นปัญหากับชีวิตแห่งชาติเนี่ยนะว่ามันไม่ดุลสักทีใส่สองไปเรื่อยๆไงค่ะเราลองไล่ให้มันเป็นให้มันคือตอนแรกมันเป็นคี่กับคู่นึกออกปะจำนวน O มันเป็นคี่กับคู่เพราะฉะนั้นหนูพยายามไล่ใส่เลขสองให้มันเป็นเลขคู่เพื่อจะได้ลงตัวนะนี่ลงยังเนี่ยน่าจะลงแล้วมั้งเนี่ย O เท่าไหร่ O สี่ สี่บวกหกเป็นสิบบวกอีกสองเป็นสิบสอง O แปด แปดบวกสี่เออ O ลงตัวแล้วสิบสองตัวอื่นเท่าปะแคลเซียมเท่า คาร์บอนเอาจบแล้วค่ะ ดุลละสมการนี้เรียบร้อยนะอ่ะโอเค พี่จะดึงมาแค่สามตัวนี้ โอเคป่ะเออก็ดึงมาแค่สอง เอส โอ สอง แก๊ส ถ้าอ่าบวกดึงมาแค่สามตัวนะ สอง ซี เอ ซี โอ สาม หินปูน ของแข็งแล้วก็ออกซิเจนแก๊ส อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะหาตัวนี้เนาะว่า อีเจ้าเนี่ยเกิดกี่กรัมไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือสองคูณมวลโมเลกุลของมันคือเท่าไหร่หกสิบสี่ อันเนี้ยคาไว้เดี๋ยวหากรัมนะหากรัมของมัน จะมองไปเลขเก้าไหมไม่เนาะเดี๋ยวเขียนไว้ว่า กรัม เอส โอ สอง อ่ะเขียนสวยๆ เท่ากับเดี๋ยวต้องหา อี สอง ตัวนี้แหละมาให้ได้อ่ะหาเลย เขาบอกว่าหินปูนสองร้อยห้าสิบนะจ๊ะหินปูนสองร้อยห้าสิบกรัมมวลโมเลกุลของหินปูนเจอบ่อยมากเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยป่ะเนาะบวกแล้วนะหนึ่งร้อยค่ะก็คือสองคูณหนึ่งร้อยนะคะ O ตัวนี้เท่าไหร่ O คือ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร ที่ เอส ที พี O ก็หาร ยี่สิบสองจุดสี่ ไง ถูกปะแล้วมันหนึ่งพอดีไงก็หนึ่งคูณเนาะอ่ะคูณให้เห็นอ่ะโอเคเรียบร้อยค่ะตัวไหนหมดเนี่ย สองร้อยห้าสิบ หารสองร้อยโอ้อันนี้อันนี้หนึ่งกว่ากว่าปะถูกไหมสองร้อยห้าสิบหารสองร้อยเนี่ยหนึ่งกว่ากว่าแต่อันนี้หนึ่งเป๊ะ เพราะฉะนั้นอันไหนน้อยกว่าอันนี้น้อยกว่าเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้น้อยกว่าอันนี้เป็นตัว ตัวหมดค่ะนะไม่ต้องคิดจริงก็ได้ดูตัวเลขเอาง่ายๆเนาะโอเค นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวหมดตัวนี้เป็น limiting agent นะคะ limiting agent เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้เทียบได้เลยนะก็จับตัวนี้เทียบกันเพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่คะ นะอันนี้ไม่คิดนะ no no ไม่เทียบเอาตัวนี้เข้าเทียบ นะเพราะฉะนั้นจะได้ เอส โอ สอง กี่กรัมย้ายเลยนะลูก ยี่สิบสอง จุดสี่ อ่ะพี่ก็ย้ายขึ้นไปให้เห็นละอ่ะคูณสองคูณหกสิบสี่หาร ยี่สิบสองจุดสี่ เอาหารมาทั้งก้อนก็ได้อ่ะหนึ่งคูณยี่สิบสองจุดสี่โอ้โหง่ายมากเนี่ยมันหนึ่งต่อหนึ่งมันตัดกันได้อยู่ไอ้หนึ่งไงเนี่ยตัดกันได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่คะ สองคูณหกสิบสี่ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกรัมถูกไหม นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกรัมตอบข้อ ข้อสี่เนาะไม่มีลูกเล่นอะไรแล้วใช่ไหม